สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 78 ประจำวันศุกร์ที่ 17 ธันวาคม 2564 ตอนวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนในการเมืองที่สุขภาพดี คุณอยู่กับผมอธิพงษ์ พัฒนเศรษฐพงศ์ครับ วันก่อนเนี่ยผมเห็นข่าวจากประเทศสวีเดนนะครับ เกี่ยวกับการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี คิดว่ามีประเด็นน่าสนใจเลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่งสวีเดนเนี่ยก็ใช้ระบบคล้ายๆกับบ้านเรา คือให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ หรือสสในสภานะครับ ที่ถูกเลือกตั้งมาเนี่ยลงคะแนนเลือกนายกรัฐมนตรี ใครได้คะแนนสูงสุดก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไปนะครับ และสวีเดนเนี่ยก็คล้ายๆกับบ้านเรา คือโอกาสน้อยมากที่พรรคใดพรรคหนึ่งนะครับ จะได้รับคะแนนเสียงมากพอ ที่จะเลือกนายกและตั้งรัฐบาลได้ด้วยตัวเอง นั่นหมายความว่าพรรคต่างๆเนี่ยจะต้องมีการเจรจากันเพื่อรวมกลุ่มให้ได้จำนวนสสมากพอที่จะได้เสียงข้างมากครับ เพื่อจะได้เลือกคนของตนเองเป็นนายกครับ แล้วพรรคกลุ่มที่รวมกันได้เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายรัฐบาลนะ ใครที่เคยชินกับการเมืองไทยเนี่ยก็คงจะรู้กันดีว่าเครื่องมือในการเจรจาที่ถูกใช้บ่อยในประเทศไทยเนี่ยคือเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับ ก็จะมีการแบ่งระดับกระทรวงกันว่ากระทรวงไหนเนี่ยเป็นกระทรวงใหญ่กระทรวงไหนเล็กนะครับ รัฐมนตรีก็มีคุณค่าระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการก็มีคุณค่าลดหลั่นกันไปนะครับ พรรคในรัฐบาลเนี่ยก็จะเอาเก้าอี้เหล่านี้มาใช้นะครับ มาเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนกันระหว่างพรรคที่จะเข้าร่วมเป็นรัฐบาลนะครับ ว่าพรรคไหนมีจำนวนสสมากก็ได้กระทรวงใหญ่ พรรคไหนมีจำนวนสสน้อยก็ได้กระทรวงเล็กอย่างนี้นะครับ แบ่งกันไปจนลงตัว ฟังดูเนี่ยเหมือนจะสมเหตุสมผลนะ แต่ปัญหาของวิธีการแลกเปลี่ยนแบบนี้คือประโยชน์ทั้งหมดนั้นนะตกอยู่กับนักการเมืองนะครับ ไม่ใช่ประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง เพราะว่าในขณะที่สสได้หน้าได้ตาได้ตำแหน่งได้อำนาจ ประชาชนที่เลือกพรรคการเมืองเข้าไปให้บริหารและดำเนินนโยบายตามที่ตัวเองหวังเนี่ยกลับไม่ได้อะไรนะ ก็การแบ่งกระทรวงนั้นนะเกิดขึ้นตามฐานเสียงว่าใหญ่แค่ไหน ไม่ได้แบ่งตามความรู้ความสามารถนะครับ เราจะหวังให้คนไปอยู่ในกระทรวงที่เหมาะสมกับตัวเองได้ยังไงนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยพอแบ่งเก้าอี้กันเสร็จแล้วเนี่ยนโยบายที่เคยหาเสียงไว้เนี่ยก็ถูกลืมไปนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเป็นชิ้นเป็นอัน คราวนี้สิ่งที่แตกต่างในรัฐสภาสวีเดนก็คือนายกสวีเดนคนล่าสุดเนี่ยได้รับเสียงจากสสพรรคอื่นๆด้วยการให้คำสัญญาว่าจะดำเนินนโยบายตามที่พรรคเหล่านั้นเคยหาเสียงไว้นะ ไม่ใช่ด้วยการนำเก้าอี้รัฐมนตรีไปแลกมา แปลว่าเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยจะได้หรือไม่ได้เนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่า นายกคนนี้จะพยายามผลักดันนโยบายให้สำเร็จนะ นี่จึงกลายเป็นภาพที่แตกต่างจากประเทศไทย เพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าพรรคและสสต่างๆได้ตำแหน่งอะไร มีอำนาจแค่ไหน แต่เป็นว่าประชาชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากนโยบายตามที่พรรคเคยหาเสียงไว้จริงหรือไม่ ถามว่าแล้วทำไมประเทศไทยถึงมีวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนแบบที่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนแบบนี้นะครับ ผมเองก็ไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะแต่ก็พอจะคาดเดาได้บ้างนะครับ เหตุผลที่อาจเป็นได้ข้อหนึ่งก็คือว่าพรรคการเมืองในประเทศไทยนะไม่เชื่อใจกัน คือไม่เชื่อว่าตกลงกันแล้วจะผลักดันนโยบายให้ตามสัญญาจริง ดังนั้นจึงต้องคว้าเอาเก้าอี้ไว้ก่อน เพราะยังไงเนี่ยก็คือได้อะไรบางอย่างมาไว้ในมือแล้วนะครับไม่ใช่ต้องคอยลุ้นว่า นโยบายจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือเหตุผลอื่นเนี่ยก็อาจเป็นเพราะพรรคการเมืองไทยเนี่ยไม่ได้สนใจประชาชนมากมายนะครับเห็นเป็นแค่เครื่องมือให้ได้คะแนนเสียงในการเข้าสู่อำนาจเท่านั้น ดังนั้นเมื่อลงคะแนนเสร็จแล้วก็ หมดความหมายไม่มีความจำเป็นต้องให้คุณค่าอีกต่อไปนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะเป็นเหตุผลไหนหรือจะเป็นผลรวมจากเหตุผลหลายๆข้อผมก็ไม่อาจรู้ได้นะครับอันนี้เป็นการคาดเดา แต่สิ่งหนึ่งที่รู้ได้แน่ๆเนี่ยก็คือวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนทางการเมืองที่เกิดขึ้นในประเทศไทยตอนนี้ไม่เป็นผลดีกับประชาชนอย่างแน่นอนครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมแบบนี้ได้นะ ในขั้นแรกนะครับก็คือเราต้องบังคับให้พรรคการเมืองเนี่ยรับผิดชอบสัญญาต่างๆที่เคยพูดไว้นะ บังคับให้ดำเนินงานตามนโยบายที่เคยหาเสียงไว้นะครับ ไม่ใช่ปล่อยผ่านไปแล้วครั้งหน้าก็เลือกอีก และที่หนักที่สุดนะครับก็คือบางครั้งเราหน้ามืดตามัวหลงไปตามวาระทางการเมืองบางอย่างที่พรรคบางพรรคผลักดันนะครับ หรือเกลียดวาระทางการเมืองบางอย่างที่พรรคอื่นผลักดันนะครับ โดยสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ฉุกคิดสักนิดนะครับว่าพรรคที่เราเลือกมันสัญญาอะไรไว้แต่พอเข้าไปมีตำแหน่งแล้วก็ทำไม่ได้สักอย่าง และในขั้นที่2นะครับก็คือต้องพูดเรื่องนี้ให้บ่อยขึ้นครับ คือให้มีการสนทนาในลักษณะนี้ตามสื่อหรือตามโซเชียลมีเดียนะครับเพื่อให้เกิดความตระหนักรู้ในวงกว้างขึ้นว่า ในโลกนี้ยังมีวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนที่สุขภาพดีกว่าวัฒนธรรมการแลกเปลี่ยนที่มีอยู่ในประเทศไทยนะ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ